สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ episode แรกของ Channel เรานะครับ Channel นี่ก็ไม่รู้จะชื่อนี้หรือเปล่านะ แต่ชื่อที่คิดไว้ในใจคือ Oat's Playground นะครับ ถามว่าชื่อนี้มาจากไหน ก็อย่างแรกเลย กูชื่อโอ๊ตนะครับ แล้วก็ Playground ก็หมายถึงว่าให้ Channel YouTube เนี่ยเป็น Playground ของผมก็คือ เออผมอยากจะอัพอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามอารมณ์ผมนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีคอนเทนต์หรือมีเวลามาทำหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ หลายท่านที่คลิกเข้ามาก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าผมจะ unbox อะไรให้ทุกท่านดูนะครับ นี่ photo file นี่กูถ่ายของกูคนเดียวเลยนะครับ ตกขอบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้edit กันตามใจชอบแล้วนะครับ ตอนนี้ แอนแอนอะไรวะ เห็นว่าอะไร Canon โอเค Canon หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะครับ อืม ร้านเขาก็ห่อพลาสติกมาให้ซะดีใช่นะ กลัวคนไม่รู้นะว่ามือหนึ่ง นี่ lens DSLR นะครับ เป็น lens Canon Mount EF Focal Length ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด Mark ทู นะครับผม ชึบ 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 สี่ด้านประมาณนี้ นี่ โอเคครับ ก็ lens นี่เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามันเป็น lens L Series ก็คือเป็น lens ตัวพรีเมียมของ Canon นะครับ ราคาก็ได้ยินกิตติศัพท์มาอยู่ว่าค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆจะให้ผมจ่ายราคานี้เนี่ย lens L Series แล้วเนี่ยไหนดูซิเขาให้อะไรมาบ้าง อ่ะ Zoom lens E F twenty-four seventy f two point eight Mark two U S M with lens case and lens hood ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าครับ อืม โอเค เปิดมาเป็นงี้ ข้างบนมีเอกสารใดๆ อันนี้อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็อันนี้อะไรวะ น่าจะเป็น โอ้ย ตาย ไม่ลงทุนเลย อันนี้เป็น instruction manual นะครับ โอ้มาเป็นเล่มเถอะของราคาระดับเนี้ยนะครับ มาเป็นเล่มเถอะ ไม่เป็นไร จริงๆของพวกนี้นี่มีให้โหลดในเว็บ Canon อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เปิดมา layer แรกจะเป็น น่าจะเป็นตัว lens case นะครับ lens case แอล พี หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า ซึ่ง เป็นแบบนี้หงายมา ดึงออกมาได้ อ่า นี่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  ของ Canon แล้วก็ ปิดได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ รูปมันหลายชั้นเหลือเกินเนี่ย อ๋อ โอเค แล้วก็มีโฟมอีกชั้นหนึ่ง ก็ อืม ของที่รอมานานนะครับ lens hood ครับผม แล้วก็จะมีเป็น นี่ <laughs> ของที่รอมานาน นะครับ ก็ มาดูตัว lens กันก่อนนะครับ มาอย่างนี้เลย ชึบ
Warning, keep away from small children. A thin film may continue in mouth and prevent breathing.
จ้ะ บ้านนี้มีแต่กระตุย แต่กระตุยบ้านนี้ก็โง่ใช้ได้นี่หว่า เก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ เออโอเค อันนี้ตัว lens นะครับ อันนี้แตกต่างจาก Mark วัน ตรงที่เหมือนจะเป็น reverse ไอตัวเก่าเป็น reverse zoom นะครับ แต่ตัวนี้เป็น ซูมปกตินะ แล้วก็โอเค lens ซูม เอฟ สองจุดแปด ก็คิดว่าน่าจะเป็น top of the line ของ lens ซูม Canon ตัวหนึ่งเลยล่ะนะครับ โอเค Manual Focus มี switch ด้วย เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ แอน สวยงาม สวยกริบตามท้องเรื่องนะครับ โอเค ตัว lens เราจะไว้ตรงนี้ก่อน นี่ไว้งี้สวยๆ แล้วก็ ตัว lens hood lens hood หลาย review บอกว่า lens hood ของ lens ตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยจะ cover เท่าที่ควร ไม่ค่อยจะ cover แบบ efficiently เท่าที่ควร อ่าไหนดูซิ ก็ ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัว lens hood เนี่ย ด้านนอกเป็นพลาสติก ส่วนด้านในนี่เหมือนจะเป็น surface เป็นกำมะหยี่ ก็โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไม lens ตัวนี้เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาผมไปเช่าเขามาใช้ตัวหนึ่งก็เข้าใจแล้ว ถ้ารักษาไม่ดีหรือว่าถ้าใช้หลาย ๆ มือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยอาจจะมีฝุ่นมีฝุ่นอะไรได้นะครับ อืม สวยงาม
เอาละครับ เราลองมาดูตัวอย่างรูปที่ได้จาก lens ตัวนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ lens ต่อกับกล้อง full frame นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง focal length ทั้งเอ่อ aperture ก็คือตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง setting ของกล้องของแต่ละรูปไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมคัดมาเท่าที่ทั้งผมแล้วก็นางแบบมั่นใจพอว่าจะเอามาลงได้นะครับ
แล้วก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ขอฝากนะครับ เพจ Instagram L Series Photo นะครับ L Series Photo นะครับ ผมจะลงรูปสวยๆ ไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เชิญชมได้เลยครับ
อะไรลูก เหมือนมีคนอยากมาเข้าเฟรมด้วย นี่ ทักทายเขาหน่อยลูกหึ มากวนปีตอนถ่ายรูปเนี่ย ฮะ ตอนถ่ายกล้องเนี่ย หึ ทักทายเขาหน่อย อืม ใช้ได้ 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 ไปวิ่งเล่นลูกไป โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราได้มากับถุง Photofile นี้ด้วย คือ Protective Filter ซึ่ง เข้าใจได้นะครับว่าเออควรจะใส่ไว้นิดนึงนะครับ ควรจะใส่ไว้นิดนึง เพราะว่า lens ตัวนี้เนี่ยเออ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย front element มันก็ยื่นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ front element ก็ ยื่นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ใส่ฟิลเตอร์ไว้ก็น่าจะเป็นการดีนะครับ เดี๋ยวคิดว่าอาจจะเอาไปให้เขา ใส่ให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอา lens ไป clean ก่อน สักรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเคครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ โอ๊ตนี่มันก็ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วไม่ใช่เหรอ DSLR กำลังจะตายไม่ใช่เหรอ หลายๆคนก็บอกแล้วว่า EF mount is dead ซึ่ง อืม ก็คงใช่ เอ่อแต่หลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าผมก็หัวดื้อระดับหนึ่งนะ พอดีว่าเป็นคนชอบ DSLR นะ คืองี้ เล่ากันง่ายๆก็คือบ้านจนครับ ตอนเด็กๆเนี่ย เห็นเพื่อนเขามี DSLR กัน ก็คืออยากมีกับเขาบ้าง แต่พอดีที่บ้านไม่อนุมัตินะ เขาไม่เห็นความสำคัญอะไรประมาณนี้ก็เลยรออยู่สิบกว่าปี จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า เออ เรียนจบผมเลย ไปจัดตัวนี้มา นี่ นี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นของแพงชิ้นแรกที่ผมซื้อหลังเรียนจบเลย แต่ เออ ถ้าจะพูดที่ถูกมันจริงๆก็ มันก็เป็นกล้อง full frame ตัวเดียวที่ผมมีตังค์ซื้อนะ เพราะว่า ไฟว์ ดี Mark โฟร์ พูดกันตรงๆ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> แล้วคือเรื่องของเรื่องคือที่ขึ้นมาเมื่อกี้ มันแค่ body ไง ถ้าจะถ่ายรูปเนี่ย ตอนนั้นเป็นโปรโมชั่น ซื้อเป็นโปรโมชั่นมาเขาเลย ให้ lens ตัวนี้แถมมา นี่ครับ Nifty ห้าสิบ เป็น lens Canon EF ห้าสิบ มิล หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Generation สอง นั่นแหละ เป็นตัวที่มาเป็นโลหะแล้วนะครับ คือถามว่า lens ตัวนี้ดีไหม lens ตัวนี้ดีมาก ถ้าเทียบกับราคามันนะครับ คนในวงการกล้องคงรู้จักกันดี Canon EF ห้าสิบ มิล หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด กับกล้อง Full Frame ไม่ต้องสืบครับ bokeh ละลายสะใจผมมาก แต่ทีนี้เนี่ย มันก็เป็นตังหงิดตังหงิดในใจมาพักหนึ่งแล้วว่า เอ๊ะ แล้วถ้ากูจะถ่าย landscape ล่ะ ถ้ากูจะถ่ายคนเป็นกรุ๊ปๆล่ะ ถ้ากูจะถ่ายที่มืดล่ะ ก็ต้องมี focal length ที่มันกว้างขึ้นมากว่านี้ใช่ไหมครับ ก็จริงๆศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ก็คิดว่า lens ตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ยจะเป็น lens ตัวนี้ ราคาตอนนั้นเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท มีโปรลดเหลือ หกหมื่นแปดพัน บาท เอ้ย หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสิ ถามว่าตอนนั้นซื้อไหม ไม่ซื้อครับ เงินเดือนตอนนั้นนี่คือน้อย ใครรู้จักผมน่าจะรู้ดีนะครับว่าที่ทำงานผมที่แรกตอนปี สองพันสิบเก้า ที่ไหน ใครนึกออกก็นั่นแหละครับ อย่าคิดนะครับว่าเป็นหมอแล้วจะรวย ไม่มีตังค์ครับผม โอเค ก็ fast forward ไปปี สองพันยี่สิบสอง ถามว่าทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อตอนนี้ เรื่องของเรื่องก็คือมีความคิดอยากจะเริ่มทำ channel YouTube จริงๆจังๆอะนะครับ ก็อยากจะใช้กล้อง หก ดี Mark สอง ตัวเองให้เป็นประโยชน์ ก็คิดว่าถ้าอยากจะทำ production ดีๆ อยากได้รูปดีๆ สวยๆ ก็คงได้เวลาถอย lens ถอย lens ดีๆมาแล้วล่ะ ก็เลยลองเช็คดูว่า lens ตัวนี้ยังราคาแพงอยู่ไหม ยังมีโปรโมชั่นอยู่ไหมอืม ของที่ผมเจอตอนเริ่ม research หาตัวนี้ ผมชอบกว่านั้นครับ ก็คือขนาด lens ตัวที่ผมคิดว่ามันยอดฮิตขนาดนี้นะ มันแทบจะไม่มีขายแล้วครับ มันจะจากผมไปจริงๆแล้ว เพราะงั้นเนี่ย ถ้าผมอยากให้ฝัน DSLR ผมเป็นจริงสักครั้งหนึ่งก็ซื้อตัวนี้มาใช้ กล้องผมก็จะ useful ขึ้นเยอะ ส่วนหนึ่งคือไม่ชอบ mirrorless ของ Canon สักเท่าไหร่นะครับ เป็นคนชอบ DSLR อยู่เหมือนเดิม ก็เออถามว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่ เอาเป็นว่าร้านนี้เขาก็ จริงๆเขาก็ไม่ควรจะมีโปรโมชั่นให้ผมแล้วนะ แต่สุดท้ายเขาก็มีให้ผมจนได้ ร้านนี้นี่ก็แนะนำนะครับ ใครสนใจเรื่องกล้องไปดูได้ ผมไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่า Photophile ถ้ามาเห็นก็ plan ตัวต่อไปเนี่ย ผม plan ซื้อ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด ไอ เอส Mark ทรี ถ้าจะให้ผมฟรีหรือจะให้ส่วนลดผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรออยู่นะครับ โอเค ก็ถามว่าราคาที่ผมได้ไปเท่าไหร่ อืม เจ็ดหมื่น up ละกัน ผมไม่บอกตัวเลขละกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ย ถามว่าซื้อ lens ราคาระดับนี้มาเนี่ย ถามว่าเจ็บไหม เจ็บไหมก็เจ็บอยู่ แต่ว่าเอ่อถามว่าคุ้มไหมก็คิดว่าคุ้มนะครับ แต่ระหว่างนี้ถ้าแม่หรือเมียถามก็บอกเขาไปก่อนว่าเป็นมือสองเกรด A เนาะ เข้าใจตรงกันนะ คิดว่าแม่กับแฟนคงไม่กดเข้ามาดูนะครับ แต่ว่าถ้ากดเข้ามาดูจริงๆก็
มือสองนะครับ อันนี้มือสอง หลอกเล่นเฉยๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกของ Channel ผมนะครับ ก็ คลิปต่อๆไปจะคลิปเกี่ยวกับอะไรจะมาใหม่เมื่อไหร่ ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองติดตามกันดูนะครับ Unboxing ของเนี่ย จริงๆ Channel นี้ก็แอบอยากให้เป็น Channel Unboxing ของนะ แต่เรื่องของเรื่องคือไม่ค่อยมีตังค์ซื้อของมา unbox บ่อยขนาดนั้น แต่ถ้าสนใจก็กดไลค์ได้ กด subscribe ได้ เม้นได้ เม้นชม ถ้ารู้จักกันจะเม้นด่าหรือเม้นแนะนำก็ได้ ไม่ว่ากัน และเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ